สวัสดีครับผม ผมเซลอู Honda Big Wing ธนบุรีนะครับผม เรามาเจอกันครั้งที่ สอง แล้ว วันนี้ผมจะมาแนะนำการ พี ดี ไอ รถ หรือว่าการแนะนำรถใหม่ก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะครับผม วันนี้ผมมาพร้อมกับ CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ ในเวอร์ชั่นของปี สองพันยี่สิบสอง ครับผม มีอะไรบ้างเราไปดูกันครับผม สำหรับ CBR หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับผมก็ในปี ยี่สิบสอง จะมีการเปลี่ยนแปลงของสีสันใหม่ ยกตัวอย่างสีแดงเนี่ยจะมีลวดลายที่ใกล้เคียงกับของเดิม เพียงแต่ว่าเปลี่ยนมิติของสีใหม่ จากสีดำขาวกลายเป็นสีดำเทา ไม่ว่าจะข้างตัวรถ หรือแม้แต่หน้าตัวรถ ตัวถังรถก็เช่นกัน จะมีการเปลี่ยนแปลงของสีที่แตกต่างกันออกไปนะครับผม สำหรับปีโมเดลปี ยี่สิบสอง เนี่ยจะมีด้วยกัน สาม สี สีแดง สีดำ ซึ่งดำจะมาพร้อมกับดำส้มนะครับผม รวมถึงสีน้ำเงิน น้ำเงินเนี่ยก็จะคล้ายๆ tricolor เลย น้ำเงิน แดง ขาว ก็ไว้ติดตามชมกันได้นะครับสำหรับสีที่เหลืออยู่ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดิมนะครับผม ซึ่งมีขนาดความจุที่ หกร้อยห้าสิบ ซีซี จำนวนสูบเนี่ยมีให้กันถึง สี่ สูบเลยทีเดียวเชียว คนไทยต้อง สี่ สูบเพื่อความสนอไพเราะของหูนะครับผม และยังมีslipper clutch ให้เช่นเดิมไม่ลดออปชั่นใดๆเด็ดขาด ต่อมาช่วงหน้า หกห้าศูนย์ มาพร้อมกับ Upside Down เหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลง เบรกเป็นปั๊มของนิชินนะครับผม ขาจับแบบ Radial Mount จานเบรกที่ใหญ่ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผม จานคู่กันเลยทีเดียวเชียว เปลี่ยนสีสันใหม่แล้ว สีติ๊กเกอร์ขอบล้อยังมีให้เหมือนเดิมครับผม จะมีสีแดงกับสีขาวนะครับ สลับกัน เวลาลูกค้าวิ่งรถเร็วๆเนี่ย ก็จะเห็นเป็นสีสันที่สวยงามนะครับผม สำหรับลูกกุญแจนะครับผม ทางเราจะมีให้ สอง ดอก ทั้งดอกจริงและดอกสำรอง ดอกสำรองลูกค้าเก็บไว้ที่บ้านครับ เพื่อเป็นการกันทำหายนะครับผม ทั้งดอกจริงและดอกสำรองเนี่ยกุญแจของเราจะเป็นกุญแจระบบ เอช ไอ เอส เอส นะครับผม ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์จาก Honda เลย กันขโมยได้ในยามที่ลูกค้าโดนปั๊มกุญแจ เขาเปิดได้ หมุนสวิตช์ได้ปกติ แต่ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับผม เพราะว่ากล่อง อี ซี ยู ไม่ได้รับสัญญาณจากตัวกุญแจนะครับผม การเปิดหน้าจอก็เพียงแค่ลูกค้าเสียบเข้าไปตรงๆอย่างนี้เลย ปึ๊บ หลังจากนั้นบิดไปทางขวาเพื่อเป็นการเปิดหน้าจอนะครับผม หากเราใช้หน้าจอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะปิดให้หมุนซ้าย จอดรถจะล็อกคอ ให้ลูกค้ากดไปก่อน หักแฮนด์ไปฝั่งซ้ายให้สุดนะครับผม หลังจากนั้นบิดลง เพื่อเป็นการล็อกคอรถเรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็หายห่วงเรื่องการขโมยรถ หากลูกค้าต้องการคลายล็อกคอรถเนี่ย ให้เสียบลงไป กดหมุนขวา เรียบร้อยครับผม ทีนี้ก็ปลดคอรถเรียบร้อยตามสบายเลย ต่อไปจะเป็นในส่วนของการเปิดฝาถังน้ำมันนะครับผม ขั้นตอนมีไม่กี่ขั้นตอนง่ายๆเลยตามนี้ หนึ่ง ดันขึ้น สอง เสียบลงไป สาม บิด สี่ หงายครับผม แค่นี้เราก็เปิดได้แล้ว หากต้องการปิดง่ายๆเลย หนึ่ง ดันลงไป สอง ใช้มือกดกุญแจจะดีดกลับทันทีอัตโนมัติครับ สาม ดึง สี่ ปิดไปเหมือนเดิม แค่นี้ฝาถังน้ำมันก็เปิดปิดได้เรียบร้อยครับ ในส่วนของแฮนด์ฝั่งขวาจะประกอบไปด้วยปั๊มเบรกบนที่มีขนาดที่ใหญ่นะครับผม เพราะว่าจานเบรกเป็นจานดิสคู่เนี่ยต้องใช้ปั๊มบนที่ใหญ่พอสมควร ส่วนของการเบรกสามารถปรับระยะของเบรกได้นะครับผม เพียงแค่ลูกค้าดันออกไป และใช้มือหมุน การปรับในครั้งนี้ไม่ใช่ในส่วนของความนิ่มของเบรกนะครับผม จะเป็นการลึกหรือว่าตื้นของระยะเบรกครับผม ที่สำคัญของฝั่งนี้ก็เลยก็คือตัวสวิตช์ต่างๆ สวิตช์บนเนี่ยเป็นส่วนของสวิตช์ off run นะครับผม หากลูกค้าอยู่ที่ off แล้วกด start จะไม่สามารถทำการ start ได้ครับ ต้องนำให้กด on ก่อน แล้วจึงจะกดปุ่ม start เครื่องยนต์ได้ครับผม ต่อมาจะเป็นในส่วนของแฮนด์ฝั่งซ้ายบ้างครับผม สิ่งที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือการคลัตช์นะครับผม คลัตช์เนี่ยอย่างที่ผมแจ้งไปเบื้องต้นว่าเครื่องยนต์ได้มีการมี Assist Slipper Clutch แล้วทำให้คลัตช์เนี่ยนิ่มมือมาก สามารถกดคลัตช์นิ้วเดียวได้เลย อยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะครับผม ต่อมาในส่วนของสวิตช์บ้าง ปุ่มบนสุดจะเป็นในปุ่มของ Traction Control ลูกค้าสามารถเปิดหรือปิดก็ได้ครับผม ปุ่มนี้ก็คือเปิดการเปิดไฟสูง ไฟต่ำ หากลูกค้าต้องการพาร์ทไฟเนี่ยให้กดที่ไฟต่ำย้ำได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของไฟผ่าหมากหรือว่าไฟฉุกเฉินนั่นเอง ลูกค้าเพียงแค่กดค้างเอาไว้เลย ทีนี้ไฟก็จะติดอัตโนมัติแล้วครับ แต่ว่าไฟฉุกเฉินเนี่ยในกรณีที่ลูกค้าเกิดการเบรกกระทันหันหรือเบรกอย่างรุนแรง ไฟตัวนี้จะติดขึ้นมาเองอัตโนมัติครับผม ลูกค้าไม่ต้องเสียสมาธิในการเอื้อมนิ้วไปกดเลย ให้โฟกัสกับการขับขี่มากกว่า ปุ่มต่อมาก็คือแตรคือการส่งสัญญาณ ลูกค้าเพียงแค่กดนิ้วดันเข้าไปแค่นี้เองผม ต่อมาล่างสุดเลยจะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวครับ หากลูกค้าต้องการเลี้ยวขวา ดันไปขวาครับ ถ้าจะปิดกดลงไป ถ้าจะเลี้ยวซ้าย ดันไปซ้ายครับผม เช่นกันหากจะปิดให้กดลงไป เท่านี้ปุ่มต่างๆที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะครบถ้วนทั้งหมดครับผม ต่อมาจะเป็นส่วนของหน้าจอตัวรถนะครับผม หากลูกค้าต้องการดูหน้าจอเหมือนเดิมครับ บิดที่สวิตช์ของกุญแจไปทางขวา รถก็จะทำการไล่ระบบไฟว่ามีตัวไหนที่ผิดปกติหรือเปล่า อย่างแรกเลยที่เราเห็นชัดสีเหลือง คือ traction control หากลูกค้าต้องการจะปิด ให้กดที่ค้างไว้ได้เลยนะครับผม อ่าถ้าขึ้นสองขีดอย่างนี้ คือเป็นการเตือนและว่าตอนนี้ traction control เราได้ปิดอยู่ หากต้องการเปิดกดค้างเช่นเดิมครับ สีเขียว คือเกียร์ว่างครับผม สีแดงคือแรงดันของน้ำมันเครื่อง สีเหลืองคือ เอ บี เอส ครับ และสังเกตที่ฝั่งขวาของแรงดันน้ำมันเครื่องอีกทีนึง มันจะมีไฟเครื่องยนต์โชว์ขึ้นมาด้วย บวกกับฝั่งขวาอีกทีเนี่ยจะเป็นระบบ shift light ครับผม อ่าสามอย่างนี้ระบบเครื่องยนต์แรงดันน้ำมันเครื่อง เอ บี เอส จะไม่ดับครับผม แต่จะดับต่อเมื่อลูกค้าสตาร์ทรถขับออกไปด้วยความเร็วที่ สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะดับไปเอง แต่ถ้าหากขับเกินแล้วเนี่ยยังไม่ดับ แสดงว่าจุดนั้นมีปัญหาให้รีบนำรถเข้ามาเช็คครับผม ไฟสูงจะขึ้นตำแหน่งนี้ครับ หรือไฟพาร์ทเช่นกัน จะขึ้นตามที่เรากดที่ประกับเลย ต่อมาไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งขวา ฝั่งซ้าย รวมถึงไฟฉุกเฉินด้วยครับผม จะติดพร้อมกันแบบนี้เลย ส่วนตัวหน้าจอด้านบนสุดเลยจะเป็นเวลาปัจจุบัน ศูนย์ตัวใหญ่นี้ก็คือความเร็วครับผม ฝั่งขวาคือความร้อน Total ก็คือกิโลรถทั้งหมด วัดรอบเครื่องยนต์ ตำแหน่งเกียร์ เกบอกระดับน้ำมัน ฝั่งนี้จะเป็นค่าเวเลตน้ำมันต่างๆครับผม หากลูกค้าต้องการดูเมนูอื่นเนี่ย ดูฝั่งซ้ายให้กดปุ่มซ้าย จะเป็นการเปลี่ยนเมนูครับ หากลูกค้าจะดูฝั่งขวาแล้วต้องการเปลี่ยนเมนู ให้กดฝั่งขวาเหมือนกัน อ่า อย่างแรกเลยขึ้นมาก็คือ Trip A Trip A คือการจับระยะต่างๆนะครับผม อันนี้เราไม่ได้ระบุว่าคือการจับระยะอะไร ลูกค้าอาจจะคิดได้ว่า Trip A เอาไว้เป็นสำหรับการเดินทางว่าที่บ้านไปถึงที่ทำงานหรือว่าที่เที่ยวของลูกค้าเนี่ย จากบ้านออกไปเนี่ยกี่กิโล การรีเซ็ตให้กดค้างเอาไว้ที่ปุ่มขวาครับผม ปึ๊บจะกลับมาศูนย์เหมือนเดิม หากต้องไปอีกให้กดที่ปุ่มขวาเหมือนเดิม เพื่อเป็น trip B trip A ลูกค้าจับระยะทางของรถไปแล้ว trip B ลูกค้าอาจจะจับว่าน้ำมันถังหนึ่งเนี่ยที่เราเติมไปเนี่ยวิ่งได้กี่กิโล ต่อมาจะเป็นวัดรอบเครื่องยนต์ครับผม จะเหมือนกันกับฝั่งซ้ายเลย เพียงแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวเลขแทน สิ่งที่เราเห็นชัดก็คืออย่างนี้เลย รอบเครื่องยนต์บวกกับรอบเครื่องยนต์เหมือนกันที่เป็นตัวเลขก็จะ หมุนตามอันนี้เลย อ่า ประมาณนี้ครับผมสำหรับหน้าจอ ต่อมาจะเป็นในส่วนของการเช็คไฟรถนะครับผมหรือว่าตำแหน่งต่างๆ ของตัวรถ อย่างแรกเลยเราต้องเปิดสวิตช์กุญแจก่อนครับผม เมื่อเปิดขึ้นมา ไฟหน้าจะติดเองนะครับผมอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกดสตาร์ทก่อน การเช็คไฟสูงเนี่ย ไฟสูงจะอยู่ระหว่างกลางของไฟต่ำครับผม ปึ๊บ อ่าอันนี้ติดปกติครับ ต่อมาการพาร์ทไฟ โอเคครับผมอันนี้ถือว่าผ่านต่อมาตำแหน่งของไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวรถนะครับผม ก็เริ่มเลยฝั่งซ้าย โอเคติดครับผม ฝั่งขวา รวมถึงไฟฉุกเฉิน อ่า ในส่วนของแตรนะครับผมเพียงแค่ลูกค้าลองกดเข้าไปก็จะรู้เรื่องเลยครับว่าแตรเราปกติไหม เริ่ม นั่นแน่เสียงดังสนอหูจริงๆเลยหูแทบแตก เท่านี้เราก็รู้แล้วครับว่าแตรรถเราปกติแน่นอน การเช็คไฟระบบเบรกนะครับผมอย่างแรกเลยลูกค้านำมือมาอังไว้ที่เบรกก่อน สองมือขวาเนี่ยหรือมือที่ว่างอยู่เนี่ย เอามือมาอังไว้ตรงไฟท้ายนะครับผมหลังจากนั้นให้ลูกค้ากดเบรกมือได้เลย ปึ๊บ ไฟเบรกก็จะติดเรียบร้อยครับผม เราก็จะรู้ว่าเบรกเราปกติดี ต่อมาในส่วนของเบรกหลังเนี่ย เหมือนเดิมเอามืออังไว้ที่เบรก เอื้อมมือไปกดเบรกหลังครับ อ่าถ้าไฟติดแบบนี้แสดงว่าปกติทุกอย่างครับผมสำหรับไฟระบบเบรกครับผม แล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวเนี่ย ถ้าจะให้เช็คแบบรวดเร็วเปิดผ่าหมากไปเลยครับผม เราจะได้รู้ไปเลยว่าสองข้างเนี่ยมันติดพร้อมกันไหมหรือว่ามีข้างใดข้างหนึ่งที่ไม่ติดเราก็จะได้รู้ทันที เท่านี้ครับสำหรับการที่ดูระบบไฟ ต่อมาเป็นในส่วนของการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับผมให้ลูกค้าเอียงรถขึ้นมา step ที่สอง นำขาตั้งขึ้น สาม เปิดที่สวิตช์กุญแจ สี่ กดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยครับผม คราวนี้เครื่องยนต์ก็จะทำงานปกตินะครับผม ให้ลูกค้ากำคลัตช์ เข้าเกียร์หนึ่ง แล้วออกตัวได้ครับผมแต่เดี๋ยวก่อน ถ้าหากลูกค้าไม่ได้เอาขาตั้งขึ้น แล้วเกิดการเข้าเกียร์ขึ้นมา จะมีอาการแบบนี้ตามมาครับ รถจะดับเองอัตโนมัติคือเซ็นเซอร์ขาตั้งนั่นเองเพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุของตัวลูกค้าเองเพราะฉะนั้น หากลูกค้าลืมเอาขาตั้งขึ้น รถจะไม่ทำการขับได้เพราะว่าเซ็นเซอร์ได้ตัดออกไปแล้ว ลูกค้าจะต้องนำขาตั้งขึ้นก่อน ให้ถูกต้องและจึงสตาร์ท ขับออกไปได้ปกติครับผม นี่คือทิชชู่ ผมเอามาทำไม ขั้นตอนนี้คือการตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องยนต์นะครับผม การตรวจสอบระดับน้ำมันเครื่องยนต์ ลูกค้าต้องการหมุนฝั่งนี้ หมุนทวนเข็มนาฬิกา เพื่อเป็นการดึงก้านวัดขึ้นมาครับผม ปึ๊บ จากนั้นเราใช้ทิชชู่ที่เราเตรียมมาเนี่ย เช็ดก้านวัดให้สะอาดครับผม เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ระดับน้ำมันเครื่องที่แท้จริง จากนั้นจุ่มลงไปครับ จุ่มอย่างเดียวไม่ต้องหมุนเกลียวกลับ พอจุ่มเสร็จเราดึงขึ้นมา เพื่อดูระดับก้านวัดครับผม ทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้คือการ พี ดี ไอ รถสำหรับ CBR หกร้อยห้าสิบ อาร์ นะครับผม ก่อนลูกค้าใช้รถผมแนะนำให้อ่านคู่มือการใช้รถก่อนที่จะเริ่มการใช้งานนะครับ เพื่อเป็นความปลอดภัยแก่ตัวลูกค้าเอง ถ้าอ่านคู่มือแล้วหากลูกค้าได้ขับจริง แนะนำว่าให้ใช้ความเร็วที่เหมาะสมกับสถานการณ์นะครับ อย่างเช่นในชุมชนก็ใช้ความเร็วต่ำเพราะว่าอาจจะมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กวิ่งตัดหน้า หรืออะไรออกมาจากซอยก็แล้วแต่นะครับผม สติควรมีอยู่กับการขับรถตลอดเวลานะครับผมสำหรับวันนี้ผมเซลอู Honda Big Wing ธนบุรี ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ